สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Nuch Story อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะนุชมาเดินที่ J-Park ค่ะ สาขาศรีราชานะคะ ตรงนี้นะคะก็มาเดินดองดองดองกี้นะคะ ที่เขาเปิดใหม่นะคะ ตรงนี้คลิปที่แล้วนะคะ ทุกคนก็ได้เห็นนะคะร้านดองดองกี้นะคะ ว่ามีสินค้าอะไรมากมายนะคะ ตรงนี้ก็อยู่หน้าร้านนะคะซูชิที่ อยู่ในเจพาร์คนะคะ Nihon Mura ศรีราชานั่นเองค่ะ ว่าไปแล้วนะคะว่าร้านเจปาร์ค ห้างเจปาร์คตรงนี้นะคะ เป็น shopping mall ในอำเภอศรีราชาค่ะ อยู่จังหวัดชลบุรีนะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะคะ ก็สามารถแวะได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะเขาจำลองบรรยากาศของญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมเลยนะคะ ทั้งตัวอาคารร้านค้า ร้านอาหารในสไตล์ญี่ปุ่น ให้เลือกหลายร้านเลยนะคะ วัดทองโตเกียวโตนะคะ รวมทั้งสวนหย่อมแบบญี่ปุ่นนะคะ ให้ความรู้สึกว่าอยู่ในประเทศญี่ปุ่นจริงๆค่ะทุกคน ตรงที่นุชยืนนะคะ มองลงไปนะคะก็จะเห็นแบบวิวแบบสุดชิคมากเลยนะคะ ที่นี่เหมาะสำหรับมาเดินชิลๆนะคะ ทานอาหารกับครอบครัวหรือสายชอบถ่ายภาพนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนก็เพราะว่ามีสถานที่สวยมีมุมถ่ายรูปเพียบเลยนะคะ ตรงนี้นะคะสถานที่เนี่ย ไม่ใหญ่มากนักนะคะ มีที่จอดรถเยอะนะคะ เพียงพอนะคะ ภายในพื้นที่นะคะ เป็นอาคารที่ตกแต่งในรูปแบบญี่ปุ่นดั้งเดิมนะคะ ทั้งหมดเลย ทั้งอาคารจำลองแบบหมู่บ้านญี่ปุ่นนะคะ วัดทองที่เกียวโตค่ะ สวนหย่อมค่ะ ลำคลองที่มีปลาคาร์ฟนะคะ ทุกคน แหวกว่ายนะคะ สะพานสีแดงข้ามคลองนะคะ แล้วก็โคมไฟญี่ปุ่นค่ะ รวมทั้งต้นซากุระด้วยนะคะ ได้ความรู้สึกว่าเหมือนกับว่ามาเที่ยวญี่ปุ่นจริงๆเลยล่ะค่ะ บรรยากาศภายในอาคารนะคะ ก็จะมีร้านอาหาร ร้านขายของ โดยเฉพาะร้านอาหารที่เป็นอาหารญี่ปุ่นเกือบทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งร้านชาบู ร้านซูชิ ร้านราเมงนะคะ แล้วก็บุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นค่ะ ถูกใจคนชื่นชอบอาหารในสไตล์นี้อย่างมากๆแน่นอนนะคะ เลือกไม่ถูกแน่ว่าจะทานร้านไหนนะคะ แถมแต่ละร้านในตกแต่งสวยได้กลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นแท้ๆด้วยเลยนะคะ เราก็แอบเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ที่แบบว่าสวนหย่อมมาให้ทุกคนได้ดูนะคะ นอกจากร้านอาหารนี่ยังมีร้านขายของแบบ แบบบูธด้วยนะคะ ที่ทั้งทางอาหารไทยญี่ปุ่นนะคะ มีทั้งเสื้อผ้านะคะ แล้วก็เครื่องใช้นะคะ ร้านขายของนะคะ ไดโซะนะคะ ร้านค้าสะดวกซื้อสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ให้เลือกช็อปกันแบบเพลินๆเลยนะคะ ร้านทาโกยากินะคะ ขนมทานเล่นของญี่ปุ่น ตกแต่งได้น่ารักมากๆนะคะ ทาโกยากินี่เป็นแบบญี่ปุ่นขนาดแท้เลยนะคะ ลูกใหญ่มาก มีให้เลือกหลายรสเลยล่ะค่ะทุกคน มีมุมถ่ายภาพแบบญี่ปุ่นบริเวณทั้งชั้นล่างนะคะ ทั้งสะพานสีแดง โคมไฟนะคะ แล้วก็เสาไฟไม้สีแดงนะคะ รวมทั้งภาพวาดบรรยากาศวิวทิวทัศน์นะคะ ที่สวยงามของญี่ปุ่นเลยค่ะ ก็ใครจะมาเที่ยวนะคะที่ J-Park นี่ก็แต่งตัวมาในแบบ Japanese Style นิดนึงนะคะ หรือถ้าใครอยากจะใส่ชุดกิมิโนนะคะ ชุดยูคาตะนะคะ เดินขึ้นไปชั้นสองนะคะ ก็จะมีร้านให้เช่านะคะ ในราคาชั่วโมงละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น โดมสะพานสีแดงนะคะ โอ้โห สวยมากค่ะทุกคน วิวถ่ายภาพ ร้านอาหารนี่มากมายเลยนะคะ ต้องหาอาหารทานกันก่อนนะคะ แล้วก็มาจบที่ร้านซูชิรักนะคะ มีเมนูค่อนข้างหลากหลายเลย ทั้งชาบูซูชิ อาหารญี่ปุ่นนะคะ รีบพุ่งเข้าไปทันทีเลยนะคะ ใครที่ชอบเออทานชาบูหมูเซตใหญ่เนี่ย มาร้านนี้เลยนะคะ ให้แบบว่าเต็มมากเลยนะคะ ราคาประมาณหกร้อยกว่าบาทนะคะ ทานกันได้สี่คนนะคะ ชาบูอร่อยมาก น้ำซุปดี น้ำจิ้มดีค่ะ หมูสามชั้นนี่เนื้อนุ่มมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็น แม่น้ำนะคะ ที่จะมีปลาคาร์ฟแหวกว่ายนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ถ้าเราเดินขึ้นไปชั้นสองนะคะ ชมบรรยากาศกันต่อก็จะมี ทั้งร้านเสื้อผ้า ร้านอาหาร ร้านนวด มีมุมให้ถ่ายรูปหลายจุดนะคะ ทั้งป้ายขอพรนะคะ เอมะนะคะ ที่เห็นในศาลเจ้าของญี่ปุ่นด้วยนะคะ ถ้าเดินไปอีกมุมนึงก็จะเป็นภาพสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของญี่ปุ่นนะคะ ทั้งภูเขาภูเขาไฟฟูจินะคะ เสาโทอิรินะคะ สีแดงจำนวนมากนะคะ สัญลักษณ์ของศาลเจ้าฟูชิมินะคะ ทุ่งลาเวนเดอร์ ฮอกไกโด สวนป่าไผ่ เกียวโต ใบไม้เปลี่ยนสี เมืองเก่าญี่ปุ่นนะคะ นี่ก็จะเป็น ปลาคาร์ฟนะคะ ทุกคน สวยงามมากๆเลยค่ะ ถ้าขึ้นไปข้างบนนะคะ เมื่อกี้ที่เราเห็นก็จะเป็นมุมถ่ายภาพสวยๆ คือโคมไฟหลากสีสันนะคะ บริเวณทางเดิน เมื่อเดินไปสุดทางจะมองเห็นภาพของปราสาทญี่ปุ่นสีทองนะคะ ได้ได้ใกล้ๆเลยนะคะ อยากสัมผัสกลิ่นอายแบบญี่ปุ่นขนาดแท้นะคะ ที่จะทำให้เราได้ว้าไปกับบรรยากาศนะคะ ได้ภาพสวยๆเหมือนมาเที่ยวญี่ปุ่นจริงๆเนี่ย ต้องแวะมาที่นี่เลยนะคะ J-Park ศรีราชานะคะทุกคน คือบรรยากาศฟินมากนะคะ มี ร้านอาหารนะคะที่รองรับเรานะคะ ตรงนี้นะคะก็จะอยู่ตรง สิถนนศรีราชาหนองยายบู่หกนะคะ ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชานั่นเองนะคะ เขาเปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงเช้านะคะ ถึงสี่ทุ่มเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็มี สถานที่จอดรถนะคะ เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ อำนวยความสะดวกสบายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นสองนะคะ ทุกคน ก็ใครผ่านไปผ่านมานะคะ ก็สามารถแวะเวียนนะคะ อยาก พบกับบรรยากาศญี่ปุ่นของแท้นะคะ ก็ตรงนี้เลยค่ะ J-Park นะคะ Nihon Mura นะคะ ตอนนี้เราเก็บภาพสวยๆนะคะ ตามมุมต่างๆนะคะ มาฝากหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Nuch Story ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ